สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อกันคลิปที่ผมลงไอ้ที่มันบอกว่าน้องใสอยู่ไหนอะล่าสุดแม่งมีมาวิดีโอคอลหาผมแม่งชักว่าวให้ดูอีกไอ้เหี้ยอย่างปั่น เจอคนใบ้อ่ะผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาเป็นคนใบ้หูหนวกคือแบบพิการนะครับผมก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าไม่ทำอะไรกับคนแบบนี้อยู่แล้วครับเนี่ยมาต่อกันนะตั้งแต่ตอนนั้นที่ผมทำคลิปมันก็บอกว่าอย่าเรื่องมากผมก็บอกว่าว่าเราทำไมเราเสียใจมันก็บอกไม่รู้เรื่องเหรอ ผมก็บอกว่าผมไม่รู้เพื่อนบอกชอบเรื่องใช่ไหมเขาว่าประมาณว่าเพื่อนเพื่อนเขาอ่ะบอกว่าผมอ่ะชอบมีเรื่องใช่ไหมแต่เสือกพิมพ์เพื่อนบอกชอบเรื่องใช่ไหม <laughs> ผมก็บอกว่าชอบนายมันก็บอกชอบเรื่องแบบนี้ผมก็บอกนายว่าเราทีนี้มันก็บอกมาว่าอะไรไม่พอใจผมก็บอกว่าเสียใจมันก็ตอบกลับไม่ต้องเหรอว่าไงคืออะไรไม่ต้องเหรอว่าไงตอนนั้นกูกำลังยุ่งๆกูกำลังเปลี่ยนขี้กระต่ายอะไรอยู่ด้วยกูก็ส่งรูปกระต่ายไปให้มันดู <laughs> รูปกระต่ายกระต่ายผมอะผมบอกว่าน่ารักไหมมันก็บอกว่าคิดมากเหรอขายเหรอมันถามว่าผมขายกระต่ายเหรอผมก็บอกว่าผมซื้อผมไม่ได้ขาย <laughs> ผมก็ถามมันว่าขายเท่าไหร่อ่ะคือผมถามมันว่ากระต่ายที่ผมส่งรูปกระต่ายผมอ่ะขายให้ผมเท่าไหร่ <laughs> มันก็บอกว่า ห้าพัน มันขายกระต่ายผมให้ผม ห้าพัน บาทผมก็บอกว่าลดสัก ห้าพันสองร้อย ได้เปล่า มันก็บอกว่ามันไม่เอา เราชอบแมวกูอยากรู้สรุปไอ้เหี้ยไหนขายไอ้เหี้ยไหนซื้อไว้สัสมันบอกว่าเราชอบแมวผมก็บอกว่าเราชอบนายมันก็ส่งเยี่ยมมาให้มันก็บอกพี่เจอได้ไหมปากน้ำผมก็บอกว่าจ้าแล้วผมมันก็ถามว่าเล่นสเก็ตบอร์ดได้ไหมบ้างเล่นสเก็ตบอร์ดได้ไหมบ้างคือที่อะไร <laughs> ผมก็บอกมันว่าเล่นเปียโนเป็นไหมมันบอกไม่เคยมันแบบเริ่มขึ้นแล้วบอกไปปากน้ำโอเคไหมผมบอกว่ากำลังวิ่งไปมันก็ถามผมว่าอยู่ไหนผมก็บอกว่าปากน้ำแต่ตอนเนี้ยอยู่จะโบกน้ำแล้วมันบอกว่าขอดูรูปมาบ้างเออผมก็ส่งไปส่งรูปผมอยู่ในน้ำ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ในน้ำแล้วหาปากน้ำไม่เจอ <laughs> มันบอกว่ากลัวเหรอทีนี้มันก็วิดีโอคอลมาหาผมมันไม่ขึ้นแล้วมันก็คุยกับผมแบบจำลองนะ แบบเนี้ยกูจะรู้เรื่องกับมึงไหมไอ้สัตว์แล้วผมก็เลยทำเป็นเกย์ให้มันดูอะทำเป็นเกย์ให้มันดูอะแบบเนี้ย มันก็ตัดสาย <laughs> มันก็บอกว่าเป็นเกย์เหรอ <laughs> เหี้ยยังปั่นนะไปดูคลิปมัน
ไฟ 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 ชพ่อไฟ ใจ
แม่งจะฆ่ากูได้ไอ้เหี้ยผมบอกว่าน่ารักมันก็ด่าผมว่าไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยเจอคนหลอนด่าไอ้สัตว์คนแม่งแอดมันไปเยอะแอดไปเยอะมันว่ามาทำอะไรยืนยัน <laughs> พี่เทอร์โบแอดไปไงมาทำอะไรยืนยันคือเหี้ยอะไร <laughs> ปวดหัวผมก็บอกสวนใหม่ <laughs> มันบอกสวนใหม่คืออะไรผมไม่ได้ตอบพี่อะไร <laughs> ผมก็บอกผมทักมันไปผมเหงาผมทักมันไปว่ารักนะคิดถึง <laughs> มันบอกอะไรเป็นเกย์เหรอผมก็ผมคิดถึงมันบอกว่าจริงคิดถึงมากๆเลยโม้เหรอจริงผมก็ส่งรูปผมผมผมรักมันมันบอกมีแฟนเหรอผมก็บอกว่านายไงก็คือแบบบอกว่ามันเป็นแฟนผมบอกว่าเราเป็นเกย์ไง <laughs> รักนะ มันก็บอกว่าผมเออ กูเออแล้วมึงแม่งไม่โคตรเออเลยวะมันก็บอกว่าตดให้ดมหน่อยผมบอกมันให้ตดให้ผมดมหน่อยมันบอกฮ่าฮ่าฮ่ารักนะล้อเล่นรักจ้า มันส่งรูปมันส่งคลิปเหี้ยนี่มาให้ผมไปดูคลิปมันไปดูคลิปมัน เออแล้วมันก็บล็อกผมไม่ต้องเจอกันเขาว่ากูเจอคนหลอนบล็อกไอ้สัตว์ไปมาปลดบล็อกกูสิบนาทีแล้วมันก็ทักมาหากูเหมือนเดิม <laughs> ทักสนุกมันก็บอกจ้าผมก็บอกจ้าผมก็ขอมันเป็นเพื่อนเพราะเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเราชอบเราสนุกพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเพื่อนผมว่านายเป็นเพื่อนเราไหมใช่โอเคเราเพื่อนกันเราจะไม่มีเพื่อนครับเราจะคนเดียวมันบอกว่านี้กูก็งงผมงงผมงอนเช่เราจะเหงามากไม่มีเพื่อนคนอื่นดูไอ้เหี้ยดึงดราม่าเฉยเลยผมก็บอกมันไปว่านายจะไม่เหงานายมีเพื่อนแล้วคือเราจ้าไปมาบอกกูอยากเจอเหรอผมบอกกินเหล้ากันกินไหมกินได้ผมบอกได้ผมเลี้ยงบอกว่าว้าวผมไปนอนฝันดีนะผมบอกฝันดีเพื่อนสรุปของเรื่องนี้คือกูได้คนหลอนคนไม่เต็มเป็นเพื่อนกูมีมิตรเพิ่มชวนกันกินเหล้าจบสมุดสมุดที่นะสมุดอะไรวะ สมุดอะไรวะจังหวัดอะไรนะสมุดหนังสือบ่ไม่ใช่สมุดปราการอะผมมีเพื่อนเพื่อนต่างแดนอะสมุดปราการไอ้เหี้ยแบบยังแบบวนมาเจอกันตอนแรกจะหาเรื่องกูไอ้เหี้ยเป็นเพื่อนกันนี่แหละครับมิตรภาพจบกันด้วยมิตรภาพครับและบอกมันมันไม่ได้ยินหรอกหูหนวกไม่ต้องชักพ่อให้กูดูนะไอ้สัส หลอนไอ้เหี้ย ครับผมเจอกัน